สำหรับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ของผมเนี่ยใช้แบบวงเดือนแบบนี้นะครับ ใบตัดหญ้านะคือคุณสมบัติของแบบนี้มันสามารถตัด ถึงดินเลยนะครับถึงดินเลยเหมือนถากหญ้าเลยเนี่ยนะครับแต่ข้อเสียคือว่าเวลาตัดต้องระวังนะอย่าให้มีหินถ้ามีหินเยอะๆเนี่ย มันจะ ไอ้เขาเรียกไอ้ตรงเนี้ยนะ ไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้แหลมๆเนี่ย ตรงเนี้ย ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยถ้ามันหลุดไปปุ๊บเนี่ยความคมจะไม่มีเลยครับเนี่ยความคมจะไม่อย่างเงี้ยหลุดแล้วนะครับหลุด พอหลุดเนี้ยจะตัดหญ้าไม่คมนะครับตัดหญ้าแต่ว่าไม่กินหญ้านะไอ้ตัวเนี้ยก็จะไม่คมเพราะว่าไอ้สังเกตว่าไอ้ตัว เนี้ยมันหายไปนะ ตัวนี้มันหายไปก็แนะนำนะเวลาซื้อเนี่ย อันนี้ผมซื้อมือสอง เขาบอกของจากญี่ปุ่นซื้อมือสองก็ดีครับซื้อจากร้านตัดขายเครื่องตัดหญ้าซ่อมเครื่องตัดหญ้าเนาะมันก็ดีคือว่ามันแข็งเนี่ยตัวเนี้ยมันหลุดยากแล้วก็คมนะครับเขาบอกมือสองจากญี่ปุ่นแต่นี่ว่าแนะนำที่ว่าขายถูกๆนะ ที่อันละไม่ถึง100หรือ100กว่าเนี่ยครับผมเคยเอามาใช้แล้วครับตัดแค่ครั้งเดียวไอ้หนามเนี่ยหลุดหมดเลย พอหนามหลุดปุ๊บมันก็ไม่คมแล้วผมก็เลย ซื้อมือสองอันนี้มือสองเขาคิดต้อง280 บาท แต่ว่าถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีครับตัดได้หลายหลายครั้งหลายวันเลยเนี่ยตัวเนี้ยนะครับก็เวลาจะซื้อ ใบตัดเนี่ย ก็ลองดูนะ ถ้าซื้อถูกไม่ดีครับยิ่งว่ามาจากจีนน่ะถูกๆอ่ะไม่ดีเลยตัดครั้งเดียวครับหนามหายเลยนะครับอันนี้ก็แนะนำให้เป็นแบบนี้นะครับแล้วผมชอบแบบนี้เพราะว่า มันไม่แรงถ้าเป็นแบบใบมีดสับเนี่ยมันแรงแล้วก็โดนหินเนี่ยแรงอันนี้มันไม่แรงคือแต่ว่าตัดหญ้านี่ได้ดีมากเลยนะครับก็หญ้ารกๆเนี่ย แต่ผมใช้ของยี่ห้อนี้นะครับก็ใช้มา20 ปีแล้วนะครับก็ใช้ดีอยู่นะครับว่าผมใช้แบบเป็นวงเดือนนะครับเปลี่ยนก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ แต่เกิดใช้ถ้าเกิดเป็นตามบ้านจัดสรร โดยมากจะเป็นหญ้าญี่ปุ่นก็ใช้แบบเอ็นได้ อันนี้เราเป็นสวนเนี่ยเราต้องใช้แบบนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าจะบูบูหน่อยก็ต้องเป็นใบมีดเลยคมๆที่สามารถรับได้อันนั้นก็ประหยัดเงินแต่ว่ามันจะแรงนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับ เวลาตัดเนี่ยถ้าเกิดใช้เลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับใบวงเดือนเนี่ย คือเขาจะกลัวพวกหินพวกนี้ หินพวกนี้ถ้าโดนมากๆแล้ว ไอ้ตัวนั้นน่ะฟันมันก็จะหลุดหมดนะครับเนี่ยข้อดีของมันก็คือเวลาเราตัดเนี่ยสังเกตไหมครับมันจะเลี่ยดินเลยครับเหมือนถากเลยนะ มันจะถากอย่างนี้เลยและอย่างหนึ่งมันไม่สะบัดมากเพราะว่า เวลา มือใหม่ ค่อนข้างที่จะ save ตัวเรามากนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นใบมีดอ่ะมันสะบัดแรง อันนี้มันจะกินเนียนเนียนเนียนเนี้ยนะครับ มันสามารถลงดินนะครับเห็นไหมครับ ลงถึงดินได้เลย ถ้าเกิดคนต้องการที่จะถากให้ถึงดินน่ะ มันก็ได้อยู่แต่ว่าข้อระวังก็คือว่าอย่าให้โดนพวกหินพวกอะไรพวกนี้มันจะทำให้ฟันนะมันหลุดนะครับเนี่ยครับแบบนี้ก็ผมก็ใช้แบบวงเดือนนี่แหละครับ มือใหม่นะครับ อยู่สวนใหม่ๆสวนมือใหม่นะครับเราก็ถ้าอะไรทุกอย่างมันจ้างหมดเนี่ยมันก็ไม่คุ้มหรอกครับ ถ้าเกิดเรามาอยู่สวนใหม่ ๆ เราจะทำสวนเนี่ยตั้งใจทำสวนเพื่อจะประหยัดต้นทุน อันไหนเราทำเองได้ก็ทำนะครับ เราทำเองได้เลยนะครับก็อย่างพวกตัดหญ้าเนี่ย เครื่องตัดหญ้าเนี่ย ก็เลือกให้มันถูก กับ ความถนัดของเรา ถ้ามือใหม่ๆ ผมแนะนำเป็นวงเดือนดีกว่านะครับ แล้วก็มันจะไม่สะบัดมาก ถ้าเกิดไปเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเนี่ยมันสะบัดเนี่ยมันตัดได้เนียนจริง ๆนะครับ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ที่สำหรับ ปลดระวางปลดเกษียณแล้วนะครับ มีสวนมีนามีไร่ไม่ต้องไปจ้างครับ เพราะจ้างเดี๋ยวนี้นะครับ ค่าแรงวันหนึ่งก็เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดตัดหญ้าเนี่ยก็วันละ500นะ วันละ500 500เราไว้ซื้อกินดีกว่านะครับทำเองได้ก็ออกกำลังกายได้ด้วยนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับ